ไปดูกิจกรรมวันเด็กของน้องๆหนูๆที่ชอบเล่นกีฬากันบ้างครับซึ่งก็มีทั้งการแจกของรางวัลและก็การแข่งขัน สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับผู้สนับสนุนหลักภาคเอกชนจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ภายในสวนกีฬากมลถนนสุวินทวงศ์โดยมีนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยร่วมเป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไก่ขอไปครับขาไถชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 1 หรือ Balance Bike Thailand Championship 2022 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามสุดท้ายที่แบ่งการชิงชัยเป็น 8 รุ่นอายุไม่เกิน 2 ขวบถึง 10 ขวบทั้งหญิงและชาย นอกจากนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและทีมงานยังได้เยี่ยมชมคลินิกฝึกพื้นฐานกีฬาเทควันโดให้กับเยาวชนที่สนใจกีฬาการต่อสู้ซึ่งก็ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดของโค้ชเชชัดชัยชเว หัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทยและน้องเทนนิสเรืออากาศตรีหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ ฮีโร่เหรียญทองกีฬาโอลิมปิกโตเกียวเกม 2020 ประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานและอุ่นเป็นกันเอง
และดูภาพสวยๆนะคะ